อุ๊ย กางเกงเขาทำมาขาพอดีเราเลย ก็อ๋อไม่เขาเก็บค่ะ
รู้จักเพลงเขาไหม
One way or another
ตอนแล้วตอน
ฉันก็ว่าจะไม่เต้นแล้วนะ
อะไรนะ สวัสดีครับอยู่กับปอนนะครับและนี่คือ BAZAARVisitShop ครับผม
สามี
คุ้นๆเนาะ มานี่ ถึงแล้วจาก MaxMara นะคะชั้นหนึ่งสยามพารากอนคือที่มันเลื่อนมาคือเจอเลยตรงนี้สวย
ถึงแล้ว ค่ะ เจอเลย อยู่ข้างร้านไอติม
ๆอ่ะเริ่มเลยไหมคะเพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่มากต้องจูงมือกันเดิน
เริ่มเลย ใช่
มา
อึส นี่ คอลเลกชันใหม่ล่าสุด
ตัวนี้
ทีเชิ้ต
หืม
ลายนี้นะคะของ Max Mara ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในคอลเลกชันนี้
เพราะว่า
ภาพที่ลายที่สกรีนบนทีเชิ้ตเนี่ยค่ะ
เออ ฮะ
เป็นภาพอาร์ไคฟ์เป็นภาพถ่าย
ใช่ อืม
ถ่ายโดยใครคะคุณปอน
เป็นช่างภาพชาวอเมริกันค่ะชื่อวิลเลียมเบคแมนค่ะซึ่งน้องหมาเนี่ยเป็นน้องหมาของเขาพันธุ์
ค่ะ
เวรองมาเนอร์ครับ
เฮ้ยแกงสิ่งที่คุณใส่อยู่เนี่ยมันคือคอลเลคชันล่าสุดตอนนี้นะคะก็คือเป็น Pre-Fall สองศูนย์สองศูนย์ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวนี้เลย
จะบอกว่ากางเกงคือแบบน่ารักมากอ่ะอุ๊ย
อืม อืม
กางเกงเขาทำมาขาพอดีเราเลย ก็อ๋อไม่เขาเก็บค่ะ <laughs> ก็เลยจะเล่าให้ฟังไงว่าถ้าเกิดว่าซื้อกางเกงที่
เอา อืม
Max Mara เขาก็จะเก็บไซส์ให้ด้วยเพราะเราเป็นสาวไทยค่ะ
เขาจะดูแลให้หมดเลยถูกไหมคะ
เราก็จะมีแบบขนาดตัวแบบน่ารักน่ารักกระทัดรัดอย่างงี้ก็เป็น
อ่า ใช่ อืม แล้วคือคอลเลคชันเนี้ยเป็นคอลเลคชันที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเป็นนักร้องท่านหนึ่งนะในยุคเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
แปดสิบ ที่ดังมากก็คือเดบบี้แฮร์รี่นั่นเองนะคะรู้จักเพลงเขาไหม
แฮร์รี่ One way or another
ตอนแล้วตอน
ไม่ใช่เพลงนั้นเหรอ
ฉันก็ว่าจะไม่เต้นแล้วนะ
อะไรนะเออ
สวยมาก
คือด้วยความคอลเลคชันเนี่ยเขาจะมีกลิ่นอายของสาวปาร์ตี้ในแบบใน way ของยุคเจ็ดสิบ แปดสิบนะเขาก็จะมีความแบบว่าเป็น
อืม
flare นะคะหรือว่าจะแบบ wide leg หรือว่าจะเป็นพวกแบบเนี่ยมี ruffle อะไรพวกนี้อืม
คือสามารถใส่ไปทำงานแล้วก็ต่อไป
อืม
ไปเที่ยวต่อได้เลย
ใช่คือบอลชอบลายเนี้ยพอรู้สึกว่า
ชอบเหมือนกัน
มันมีความน่ารักของเขาอยู่ข้างในอันนี้ก็เป็นแบบภาพสเก็ตแบบทุกลุคในนี้คือลุค
นะ
Max Mara หมดเลย คือ Max Mara เนี่ยถ้าเกิดว่าได้ลองแล้วมันจะมีตัวต่อไปเรื่อยๆมีความรู้สึกบางอย่างที่คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณต้องมีตัวที่สองที่สามที่สี่ต่อไป
สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เวลาซื้อเสื้อผ้าคือ
อืม
cutting Max Mara นะคะเขาก็เป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีนะคะ
อืม
แต่ว่า cutting เขาอะมันก็พอดีกับผู้หญิงเอเชีย
อืม อืม
เราก็เลยชอบปลื้มมาก
เราว่าของนี้มันอยู่ที่แบบเทคนิคด้วยแหละการ cutting
ใช่ว่า
เอออีสร้อยคอนี้มันน่ารักดีเนาะ
น่ารักนะ ชอบเครื่องประดับที่สามารถใส่กับเสื้อยืดได้ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยืด
พอเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของกระเป๋าของ Whitney Max ทั้งหมดเลยมีทั้งหมดสี่ไซส์นะคะคือจริงๆเป็นกระเป๋าเป็น
อืม น่ารักอ่ะ
iconic ใบใหม่ของ Max Mara เลยนะคะที่ความชอบมาก
อือหือ ชอบกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะๆอ่ะแล้วก็เป็นคนที่ชอบกระเป๋าไซส์แบบเนี้ย
เข้าใจ คือถ้าไม่ใหญ่ไปเลยก็จะแบบเล็กเลยอืม
เล็กจิ๋วเขาก็เลยทำมาให้เลือก
อืมอ๋อแต่ด้วยความที่เขาดีไซน์เป็นแบบนี้ไงความเขาก็เลยแบบสามารถที่จะใส่แบบปั๊บ
เนี่ย
document ต่างๆได้หมด
ใส่คอมพิวเตอร์ได้นะคะคุณปอน
แบบ ทุกอย่าง
เอาละ
มาในราคาเท่าไหร่อยากรู้อะนะ
เท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นสี่พันสามร้อยบาท
ห้าหมื่นสี่ใบเล็กปุ๊บ ใช่เลย
ไม่เรียกชื่อฉันสิเรียกชื่อคุณเขาสิเออ
เอาเหรอ เอาเหรอ คุ้มค่ะ คุ้ม
ไปต่อนะคะ คือด้วยความที่เนี่ยที่ Max Mara ที่พารากอนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น standalone อีกที่หนึ่ง คือจริงๆ concept store ร้านนี้ก็คือดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีความพิเศษก็คือจะเป็นมีห้อง วี ไอ พี room ด้วยเมื่อกี้ที่เดินมาก็จะเป็นสี signature ของทางแบรนด์อยู่แล้วเป็นสีคลาสสิกว่าจะเป็นสี
อือหือ
camel สีน้ำตาล สีดำต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็น surprise collection ที่มาเหมือนกันสำหรับ Pre-Fall นี้ คุณลองสีสดๆให้เราหน่อยดีกว่า เพราะเราไม่ค่อยได้เห็นเอ่อ T-shirt สีสดๆแบบนี้
ใช่
แอบลอง
อ่ะฝั่งไหนนะคะ
น้ำเงินเนาะนี่สวยอะ
โอไหมคะ กางเกงแบบพอดีมาก
สามีเขาบอกว่า น่ารัก เอ้า
บอกว่า
เขาชอบคุณใส่สีสีนี่ไงเขายังเตรียมไว้นี่
นี่นี่มีสเวตเตอร์สีชมพูมาให้
โอ้โห คิ้วแบบสุดอะ
เฮ้ยสวยสวยง่ายจัง
น่ารัก สวยละปะ
เออแต่มีสองตัวนี้ที่พิเศษ
พิเศษยังไงคุณ
ยังไงคะ
คืออันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า teddy coat อันนี้คือสีสีเนี้ยจะเป็นตัวแบบ signature
ใช
origi มากก่ว่า ตัวนี้ก็จะเป็นมาจากน้องอูฐตรงขนคออูฐส่วนอันนี้จะมากับน้องอัลปาก้า ใส่แล้วสวยเลย
เชื่อค่ะ เชื่อ
ดูดิรวยทั้งคู่ต่อกันคุณ
ค่ะ
คุณว่าโค้ทสองตัวเมื่อกี้
ค่ะ
ก็คือเป็นแบบเก๋แล้วนะคะแต่เรามีอีกอย่างที่แนะนำให้คุณ อันนี้คือคลาสสิกมาเป็น original เป็น iconic ของ Max Mara ซึ่งนั้นเป็นสี
สีนี้สี camel
สี camel นะคะตัวนี้รุ่นชื่อว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง
ใช่
เฮ้ย คอลเลคชันนี้ปีนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำเป็นสีพาสเทลขึ้นมาแล้ว
อ
ลองไหมืคุณ
มน่ารัก
เป็นสีเทาแล้วก็สีชมพูอ่อนๆนี่คุณลองเลยอ่ะ
ลองสีชมพูไหม ขอตัวใหม่
น่ารักนะ
น่ารัก จบเลย
เนาะคุณแล้วความน่ารักของเขาอยู่ตรงนี้พี่ปาล์ม
ยังไงคะ อ๋อ
นี่ไงคุณสามารถแบบใส่ชิ้นที่เป็น iconic เป็นตำนานได้เป็น art piece อยู่บนตัวคุณ
โค้ดเนี้ย
อ่า
เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ
อือฮึ
นั่นคือตัวเลขเขาที่อยู่บนนี้
ใช่
นี่ผมเรียนมาเห็นไหม
วุ่นวาย
Double Breast Cashmere Wool
อะไรนะ
คือเสื้อโค้ทตัวนี้นะคะ มีการออกแบบขึ้นในช่วงปี แปดสิบ ในยุค แปดสิบ
อืม
เป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยเริ่มออกมาทำงานแล้ว
อืม
ฟังดูแล้วมันเข้ากับฉันเหลือเกินเนาะ
จริงคุณ
พอผู้หญิงออกมาทำงาน ผู้ชายก็รู้สึกว่าไม่ได้ เป็นผู้หญิงออกมาทำงานไม่ได้ แต่ผู้หญิงยุคนั้นก็รู้สึกว่าไม่ ฉันจะออกมาทำงานแล้วก็ฉันไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าที่มันพอดีตัว
อืม
ไม่จำเป็นต้องใส่ cutting แบบที่มันอ่อนหวานเหมือนที่เคยใส่
อืมอ๋อ
เขาก็เลยจะมีความแบบหลวมๆเป็น double breast ขึ้นมา
อืมคือแต่ว่าอันนี้ก็เหมาะกับโดเหมือนกันนะ <laughs> เรียกเป็นลายสบายๆใส่ง่าย easy อันนี้ก็จะเป็นแบบ S Max Mara
อือหือ
นะคะทีนี้ก็มีเสริมให้เหมือนกัน คือจริงๆจะบอกว่าเวลาที่เราเป็น Max Mara ที่มิลานเนี่ย คือถ้าไปที่อิตาลีเลยเนี่ย มันจะครบเต็มและทุกอย่าง ซึ่งที่เนี้ยก็ถูกรวมไว้เป็นแบบคอนเซ็ปต์แบบนั้นเหมือนกันคือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ในลายของ
อืม
Max Mara ไม่ว่าจะเป็น Max Mara เอง Sport Max S Max Mara นะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ทั้งหมด
อันนี้คิดเองนะว่ามันอาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างที่อิตาลีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีฤดูที่มันค่อนข้างชัดเจน
อืม
ว่าจะต้องแต่งตัวแบบไหนใช่ไหมเขาก็เลยจะทำเสื้อผ้าออกมาให้ตอบสนองทุกทุกฤดูกาล
อืมใช่ ทุก activity ด้วย
ใช่แต่ว่าบ้านเราก็อาจจะแบบถนัดไปทางร้อนซึ่งจริงๆ S Max เนี่ยก็เหมาะนะ
เอออุ๊ยคุณแต่ผ้ามันเย็น
ใช่
เออ
ชอบมากเลยอ่ะ
น่ารักเนอะจริงแล้วด้วย cutting ของเขาก็คือใส่แล้วสวยเลย
ใช่แล้วว่าแบบ
เออ
มันไม่ต้องคิดมากอ่ะ
เออ ย้ำอีกครั้งเนื้อกันเนาะร้าน
ค่ะ
Max Mara นะคะที่พารากอนนี่อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะอยู่ข้างกับร้านฟูล่าและ
โกดีว่าค่ะ
คุณจำแต่ของกินอย่างเดียวเลย
จำได้อย่างเดียว <laughs> แต่ว่าฉันจำได้นะว่า
เพราะกิน
Max Mara อยู่ข้างโกดีว่า
แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาที่ร้าน เดี๋ยวนี้เขามีบริการแบบ
ยังไงคุณ
สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้
อืม
น่าจะเป็น ไลน์ แอดชื่อว่า at Max Mara Thailand
อื
add มาปุ๊บนะคะ
ม
เราจะมีทั้งแบบคอลเลคชันทั้งหมดให้ดู
ค่ะ
ถ้าแบบว่าตัวไหนที่ไม่ได้เข้าไทยก็สามารถที่จะออเดอร์ได้
โอ้ย
อืม
ทางนี้ก็จะดูแลให้หมดเลย
ดีจัง แล้วมีสินค้าลดราคาด้วยไหม
มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษลองติดตามืดู
อ ม
ยังไงก็ลองแวะมา เพราะที่นี่ก็จะเป็น concept store ใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็จะเข้ามาก็จะมีโทนสีความแบบ รู้สึกว่ามัน feel at home เนาะ มีความแบบทองทองไม้ไม้อยู่แล้วก็สบายๆนะคะ
อืม ใช่
ไปเลยดีกว่าวันนี้นะคะยังไงก็แวะฝาก
ค่ะ
Max Mara ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณจ่ายตังค์ตามสัญญาบัตรเครดิต
รูดแล้วรูดแล้วรูดปื๊ด
ชัวร์นะ